ใครที่ติดตามละครหนึ่งในร้อยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเข้าใจตัวละครบางตัวละครมากยิ่งขึ้นเนี่ยสวัสดีครับวันนี้ช่องของเราช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมเนี่ยจะมาเจาะลึกตัวละครสำคัญของละครเรื่องหนึ่งในร้อยครับโดยเราเนี่ยจะเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันในหนังสือแล้วก็เวอร์ชันในละครครับว่ามีแง่มุมแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับโดยวันนี้ตัวละครที่เราหยิบยกขึ้นมาเพื่อมาพูดคุยกันคือตัวละครคุณชัดแล้วก็จันทรครับซึ่งในละครนำแสดงโดยคุณมีนพีรวิทย์แล้วก็ในละครเนี่ยจันทรนำแสดงโดยหลิงหลิงคองครับ ซึ่งเราจะขอแนะนำตัวละครกันก่อนนะครับคุณชัดในหนังสือเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากครับเขามักจะเป็นผู้นำในการวางแผนแต่ก็ยังคงมีความอ่อนโยนอยู่ภายในครับในละครเนี่ยคุณชัดก็ได้มีการถูกตีความใหม่ให้มีมิติที่เปิดเผยความรู้สึกมากขึ้นครับและดูอบอุ่นในเรื่องของการแสดงออกครับที่ผ่านมาคุณชัดในละครเนี่ยได้แสดงออกถึงความรักที่มีต่ออนงครับแล้วก็มีลักษณะการแสดงออกที่กล้าเปิดเผยความรู้สึกกล้าแสดงออกในความอบอุ่นที่ตัวเองมีครับ เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าพอยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยเราจะได้เห็นถึงการแสดงออกของคุณชัดเนี่ยในเรื่องเนี่ยมากขึ้นครับ ตัวคุณชัดเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณค่าของความรักเนี่ยเป็นอย่างมากครับ เราได้เห็นมิติอื่นๆของคุณชัดในละครเช่นเดียวกันครับทั้งมิติของคุณแม่ที่ดูเหมือนช่วงแรกเนี่ยก็จะรักคุณชัดมากกว่าคุณพระครับรวมถึงเราก็ได้เห็นผลของการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบของคุณชัดออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับซึ่งถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับในหนังสือเนี่ยเรามักจะไม่ได้เห็นผลของการกระทำของคุณชัดมากนะครับซึ่งถ้าในเป็นในหนังสือเนี่ยเราจะเห็นว่างานแต่งงานของจันทรกับคุณชัดเนี่ยผ่านไปอย่างราบรื่นครับไม่เหมือนกับตอนที่อยู่ในละครครับตัดสลับมาที่จันทรครับจันทรในละครเนี่ยนำแสดงโดยหลิงหลิงคองครับในหนังสือเนี่ยจันทรเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีความสุขุมในขณะเดียวกันเนี่ยมีการแสดงออกอย่างนุ่มนวลครับเธอเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ยืดหยุ่นครับเธอได้สะท้อนถึงบุคลิกของผู้หญิงสมัยก่อนครับที่เขายึดถือกันในสมัยก่อนเช่นการดูแลบ้านการดูแลสามีหากทำได้ดีก็จะได้รับคำชมเชยตามค่านิยมในสังคมสมัยก่อนครับโดยในบทบาทในหนังสือเนี่ยเธอไม่ได้มีบทพูดหรือว่าบทบาทมากนักถ้าเทียบกับตัวละครหลักตัวละครอื่นครับแต่ว่าในเวอร์ชันละครครับบุคลิกของจันทรเนี่ยถูกเพิ่มมิติให้ดูมีอารมณ์ขันดูมีความเฉลียวฉลาดที่ดูท้าทายมากขึ้นครับเหมือนเป็นคู่คิดที่สมบูรณ์แบบของคุณชัดมากยิ่งขึ้นมีความกล้าหาญแล้วก็ไม่ได้ต้องเกรงกลัวเมื่อต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆครับเราได้เห็นถึงความกล้าที่จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทั้งเรื่องของการเลือกคู่ครองแล้วก็การวางแผนอนาคตที่ร่วมกับสามีครับจึงทำให้เราได้สะท้อนถึงการตีความของละครเนี่ยที่ทำให้ตัวละครของจันทรเนี่ยมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับซึ่งถ้าเราพอมองในการพัฒนาถึงความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณชัดและก็จันทรในหนังสือเนี่ยมีลักษณะแบบเงียบๆแล้วก็ไม่นานเนี่ยทั้งสองก็รักกันครับความรักของทั้งสองเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่เข้าใจกันในขณะที่ละครเนี่ยได้เพิ่มความโรแมนติกแล้วก็ฉากหวานๆมากขึ้นเข้าไป ให้คนดูรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรักของทั้งสองเนี่ยที่มีความตื่นเต้น มีความซับซ้อนมากขึ้น มีมิติมากขึ้นครับ อีกทั้งเนี่ยการตัดสินใจร่วมกันในเหตุการณ์ต่างๆทำให้เราได้เห็นถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุข ซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกความรักที่เราได้เห็นว่าคุณชัดเนี่ยมีต่อจันทรเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราเทียบกับบทบาทในหนังสือครับ ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับ การตีความเรื่องของคุณชัดแล้วก็จันทรในละครเนี่ยทำให้เรื่องราวดูมีชีวิตชีวา แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังคงมีความลึกซึ้ง แล้วก็มีเสน่ห์ของความสัมพันธ์ในหนังสือได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งยังคงความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็คุณสมบัติเฉพาะตัวของแต่ละตัวละครเอาไว้ครับ ในมุมมองของผมเองเนี่ยการได้เพิ่มมิติอื่นๆ ให้กับตัวละครเนี่ยทำให้เราสามารถเข้าใจในมุมมองของตัวละครมากขึ้นครับ ทั้งมุมมองด้านความคิดความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ทำไมเพราะอะไรถึงต้องตัดสินใจแบบนี้ครับ ซึ่งนับว่าเป็นการปรับปรุงตัวละครที่ลงตัวทำให้แฟนหนังสือแล้วก็คนดูละครเนี่ยรู้สึกสามารถสนุกแล้วก็อินไปกับเรื่องราวของคุณชัดแล้วก็จันทรได้มากขึ้นครับ สุดท้ายครับ ใครที่กำลังดูละครแล้วก็กำลังอินเหมือนกับผมอยู่นะครับ หรือว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาแล้ว หรือว่าฟังคลิปนี้จบเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบ1ในร้อยด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ